อ่าสวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย มื้อนี้มาเบิ่งเดนมาร์กเนาะเดนมาร์กเป็น มาวาดรูปให้พระอาจารย์เนาะ มาวาดรูปให้พระอาจารย์กำลังเฮ็ดได้สองมื้อแล้วสองมื้อนี้ล่ะ ก็ดูสวยงามดีเนาะพี่น้องเนาะดูสวยงามดีดีนะ
วาดอีกวาดอีกยังไม่เสร็จ
ฮะ ใกล้เสร็จแล้วเนาะเสร็จบ่มื้อนี้
อันนี้หนู ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ดิ พรุ่งนี้เสร็จบ่
ไม่
<laughs>
เรื่อยๆ มันก็สวยงามมันก็ออกมางามเลย กำลังมีใบ
มาอยู่ประเทศใดฮะ
เยอรมัน
อยู่เยอรมันเนาะมากมากเป็นอยู่เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ เป็น อ่าลองลองคุยคุย มิสเตอร์มาร์กแล้วว่ามื้อนี้ เสร็จไหมวันนี้เสร็จไหมมิสเตอร์มาร์ก เสร็จไหม
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จนี่
ไม่เสร็จ
ว้า
ไม่ได้ไม่ได้
พรุ่งนี้เลย
ไม่เสร็จ
พรุ่งนี้ก็ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
เอาว่ะ
ไม่ได้
ก็ เพิ่นว่าบ่ทันเสร็จเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าบ่ทันเสร็จ
มาเร็วเร็วมาดี
ต้องได้อีกจักวันสองวันพุ่นล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ครับเพิ่นมาแต่พุ่นล่ะเนาะเพิ่นมาแต่ แต่ละเยอรมันเนาะเพิ่นมาแต่เยอรมันเพิ่นก็ ให้เพิ่นมาวาดรูปให้ หน้าคลองพระอาจารย์เนาะหน้าคลองพระอาจารย์ ก็บ่ทันได้สมบูรณ์ดีเนาะก็เหลืออีกประมาณวันสองวันพุ่นล่ะถึง ถึงจะเสร็จเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนทุกคนเนาะ ที่มาให้กำลังใจป๋าจันทร์ขอบคุณนะครับ ก็ไว้คลิปหน้าเนาะไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ